เดี๋ยวเรามาหากระสูบกันนะครับวันนี้ โดนแล้วพี่ โดนแล้วครับหลุด โดนแล้วครับ แล้วครับถ่ายคลิปอยู่ครับ โดนแล้ววิ่งเข้าต่อครับ มาแล้วตัวใหญ่ไซส์สวยครับไซส์สวย ลองย้ำหน่อยครับ ย้ำหาตัวหน่อยอุ้ยไซส์สวยครับ โอ้ ไซส์สวยครับเดี๋ยวเตรียมสวิงกันครับ มาเลยครับพี่ลากมาเลย อึ๊บ
ขอบคุณครับ
ถ่าย
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็โดน
แดดไม่ค่อยออกครับมองไม่ค่อยเห็นเบ็ดเราเท่าไหร่อุ๊ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว เข้าป่า โอ้ยหลุดแล้ว หลุดไม่หลุดจากตอครับ ปลาอยู่หลุดจากตอ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวไม่ใหญ่พี่ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับไซส์นี้ครับ ธรรมชาติครับ บรรยากาศดีมากครับ น้ำนิ่งเป็นกระจกครับ